อ๋ออีเพลงที่ชวนหนูไปรูหนูรูแย่หนู
หนู
ใช่โอ้ยเพลงนี้รายจ่ายถล่มทลาย
รายรับอ่ะ
อะไรรับโอ้โหเรียบร้อยไม่มี เป็นไง
เฮ้ยเพลงได้นะ
ไม่ได้
ไม่ดัง
ฮะ
ไม่ได
อะไรวะไม่ได้ตรงไหนวะ
้ เพลงอะไรก็ไม่รู้รูหนูรูหนู
เออ
พี่ไม่ได้เจ้าชู้และกว่ารู้หนูก็อยากเข้าไปดูอย่าบอกเมียพี่นี่
เฮ้ย
คุณคุณเต้นตามได้
ถูกแล้วเป็นเพลง
เขาติดต่อมาหมดอะต้นหอมต่อ
เออ
สามคนที่มารวมตัวกันได้ยังไงเขาก็โทรหาคุณเลย
เขาโทรหาคนที่รู้จักทั้งหมด
คุณก๊อฟพี่ก๊อฟโทรหา ใช่พี่ก๊อฟโทรหาบอกเฮ้ยพี่ทำ
โทรหาคุณด้วย
โทรชื่อเพลงรูหนูปุ๊บไม่ว่างทันที
ไสยศาสตร์
อ่า
ไสยศาสตร์คือซิงเกิลเปิดตัวบอยแบนด์ของคุณ
ครับผม
เพลงแรกร้องสิ
ไสยศาสตร์มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดย่อใส่
พอแล้วพอแล้ว
มา
โอเค
เขาขอนิดเดียว
ขอให้ลองนิดเดียว
ขอนิดเดียวไม่ต้องเยอะ
ขอนิดแต่ผมร้องเยอะก็ไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆมารวมตัวมันนึกว่ามีมันนึกว่ามีงานแล้วนะ
ไม่เอาค่ะไม่เอา มีกี่คนในสมาชิก
มีสี่คน
สี่คน
ไซมอนเอเอชาวชาวโทนี่
แต่ละคนไปทำอะไรหมดแล้ว
อ่า
ตอนนี้เอเอโอ้โหเป็นเท่าแก่ขายออนไลน์เรียบร้อยแล้ว
อ่า
ขายอะไรอ่ะอ๋อขายอะไร
นะครับ มีแฟนเป็นแบบแม่ค้าออนไลน์
อ่า
มีโกดังใหญ่โต
อ๋อ อุ้ยเหรอ
ครับ
บ้านอยู่ตะโชตตอนนี้คือแบบสบายเมื่อก่อนเอเอเล่นละครด้วย
อ่
อืม
นะครับแล้วเขาเป็นนักแสดงแล้วตอนนี้เป็นพ่อค้าธุรกิจออนไลน์
า
อ่า
แล้ว
อุ้ยเดี๋ยวต้องไปดีลกับคุณเอเอหน่อยว่าอะไรได้ไหม
ส่วนไซมอนก็ไปทำงานโรงแรมอยู่ที่พัทยา
อ่า
อืม
นะครับผมตอนนี้ก็ระดับก็คือเป็นผู้บริหาร
ครับ
เดี๋ยวต้องดีลกับไซมอนด้วยเพราะเปิดบางวันที่พัทยาล่าสุด
เป็นผู้บริหารร่างกายนะผู้บริหารโรงแรมโทนี่ตอนนี้เขาเป็นดีเจดีเจอยู่ที่รูซิตี้ซิกอ่ะ
ครับ อ่
อืม
เขาเป็นดีเจเปิดแผ่นด้วยแล้วก็เป็นดีเจแบบตอนนี้ใน
า
TikTok ด้วยก็มีคนตามเยอะ
อืม ครับ
แต่ละคนก็มีแนวทางของตัวเองแต่ก็
จะรวมกันไหมจะรวมกลับมารวมกันไหม
คือรวมตัวแต่ไม่รวมตังค์ดีกว่า ก็คือมีคุยกันพี่
เออ
มีคุยกันว่าอยากทำซิงเกิลเล่นๆพี่หอย
เหรอเฮ้ยผมว่าผมว่าน่านะ
ใช่เพราะว่า
ยังแรปได้อยู่ไหม
อ่าฮะ ยังรับได้อยู่
ไม่ต้องแรป
แหมขอบคุณมากฮะ
แล้วถาม
เฮ้ย
แล้วถาม
ผมจะไปเที่ยวบาร์โฮนคุณ
เออ
เฮ้ยไปไหม
ผมว่าจะไปตอนแรกที่พัทยาผมรู้สึกว่าคุณแบบนี้คุณไม่น่ารักกับผม
เขาไปกลับมาแล้วเขาไปกันกลับมาแล้ว
ไปมาแล้ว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 
พี่หอยไปมาแล้วเหรอ พัทยาเหรอ
เออดี
เออใช่ใช่
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยพัทยานะเที่ยวมาก
อืม
เออ
คุณเคยออกเพลงกับป๋องกพล
แน่นอน
เพลงอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อ่ะฮะ
ผมบอกเลยนะไอเพลงเพลงนั้นนะ
อ๋อ
ฮะ
ป๋องบอกว่ายังท่องเนื้อไม่ได้เลยเพลงหยุดไปแล้วอ่ะ
ใช่ แล้วพี่ก๊อฟไปรับงานต่างจังหวัดมานะ
เออ
พี่ป๋องไม่ไปเว้ยพวกผมก็ไม่ได้ตังค์ไง
ทำไมอ่ะ เออ
พี่ป๋องบอกไม่ไหวร้องเพลงไม่ได้ ผมไม่ได้ไม่ได้แล้วพี่ไปร้องทำไมบอกร้องเล่น
เออ
นะฮะเพลงโอ้โห
อ๋ออีเพลงที่ชวนหนูไปรูหนูรูแย่หนู
หนู
ใช่โอ้ยเพลงนี้รายจ่ายถล่มทลาย
รายรับอ่ะ
อะไรรับโอ้โหเรียบร้อยไม่มี เป็นไง
เฮ้ยเพลงได้นะ
ไม่ดังพี่
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได
อะไรวะไม่ได้ตรงไหนวะ
้ เพลงอะไรก็ไม่รู้รูหนูรูหนู
เออ
พี่ไม่ได้เจ้าชู้และกว่ารู้หนูก็อยากเข้าไปดูอย่าบอกเมียพี่นี่
เฮ้ย
คุณคุณเต้นตามได้
ถูกแล้วเป็นเพลง
เขาติดต่อมาหมดอะต้นหอมต่อ
เอ อ
สามคนที่มารวมตัวกันได้ยังไงเขาก็โทรหาคุณเลย
เขาโทรหาคนที่รู้จักทั้งหมด
คุณก๊อฟพี่ก๊อฟโทรหา ใช่พี่ก๊อฟโทรหาบอกเฮ้ยพี่ทำ
โทรหาคุณด้วย
โทรชื่อเพลงรูหนูปุ๊บไม่ว่างทันที
เนี่ยคุณไม่มีรสนิยมไงรสนิยมคุณค่อนข้างแย่นะคุณหอม
เออเออ
เออ
นี่ยังมีหนังเรื่องใหม่ของเขาอีกนะคุณป๋องกพลอะโคกะโหลกอะ
อะไร โคคาโลฮะคุณคุณคุณโดนติดต่อไหมฮะ
ใช่
ถามเลยว่า เอาจริงๆต้องเล่นไหม
อืม
เอาต้องเล่นสิเด็กพี่
เอาสรุปหอมไปด้วยเหรอ
เออ
พี่
ฮะ
ยังไงก็ต้องเล่น
อ๋อ
มันเอาคิวจนได้แหละพี่ป๋องอ่ะ
อ่าอ่า
วันหนึ่งก็ยังเอานะ
ก็เลยบอกอ่ะ ต้องเล่นคนสวยยื่นข้อเสนอแค่นี้
อ่า
แล้วเป็นไง
ก็ก็เดี๋ยวเขาไปคุยกับพี่พศเอาเองยัง
นี่ถ่ายยัง อ๋อ